สำหรับเหตุที่ทำคลิปนี้นะคะ ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบลืมนะคะ ลืมว่าเปลี่ยนชื่อเนี่ย เปลี่ยนชื่อ Account ของเราเนี่ย ชื่อบัญชีของเราเนี่ย มันทำยังไงนะคะ เลยคิดว่าจะทำขึ้นมานะคะ จะได้ดูของตัวเองไม่ต้องไป search ดูของคนอื่นให้ยุ่งยากนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนการเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube ของเรานะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ช่อง YouTube ของเราก็ได้นะคะโดยอย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Chrome ค่ะ ก็เข้า Google Chrome ตรงนี้เลยนะคะ ก็พอมาถึงการเข้า Google Chrome แล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่มุมขวาข้างบนนะคะ ที่เป็นรูปช่องของเรานะคะ แล้วก็ให้กดตรงการจัดการบัญชี Google ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนบัญชีแป๊บนึงนะคะ ก็นะคะ ก็จะอยากเปลี่ยนบัญชีไหนนะคะ ก็ให้กดเลือกเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตรงที่ตรงนี้นะคะ ให้กดตรงข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็ให้กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นชื่อที่เราจะเปลี่ยนนะคะ เราอยากเปลี่ยนอะไรนะคะ เราก็กดแล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยค่ะ ซึ่งเราก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเราแค่มาสอนเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนรูปโปรได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้แบบไม่ต้องเอาไปลงคอมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนผ่านที่มือถือได้เลย สามารถทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ โดยมี Chrome แค่ตัวเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ